สวัสดีครับกับผมนายนรากรณ์ จูงาม ครูโรงเรียนวัดบางปูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี จากการทำความดีเพื่อสังคม ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ทำคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวมจนเป็นที่ยกย่อง แก่ชุมชน สังคม และองค์กร ส่งผลให้ผมได้รับรางวัล คนดีศรีจังหวัด ประเภทเยาวชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัดสิงห์บุรี คุณธรรมด้านความพอเพียง ผมได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต นำหลักคิดชีวิต สาม ดี โมเดล มาประยุกต์ใช้ในการทำโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านความพอเพียง เช่น โครงการวัยชราสุขใจวัยใสสร้างสรรค์ โครงการปันน้ำใจสร้างรอยยิ้ม ภายใต้กรอบแนวคิด พัฒนาผู้นำสร้างสรรค์ชีวิต สู่เศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งทำหน้าที่เป็นวิทยากร ค่ายต้นกล้าชุมชน เรียนรู้ภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น คุณธรรมด้านความมีวินัย ผมปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของสถานศึกษา มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มีภาวะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี เรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นการพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ คุณธรรมด้านความสุจริต ผมยึดมั่นคุณธรรมความซื่อสัตย์สุจริต เป็นเข็มทิศในการพัฒนาตนเอง ส่งมอบความรู้สู่การพัฒนาคุณธรรมให้กับเด็กและเยาวชน ในการเป็นวิทยากรอบรมนักเรียนแกนนำโรงเรียนคุณธรรม คุณธรรมด้านจิตอาสา ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เข้าถึงบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยการทำหน้าที่เป็นผู้นำทางศาสนพิธี หรือเรียกว่ามัคคนายก ในงานมงคล และงานอวมงคล รวมทั้งเป็นผู้จัดการศพของวัดเสือข้าม นอกจากนี้ผมได้นำทักษะความรู้ ความสามารถของตนเอง ไปทำหน้าที่เป็นวิทยากรในกิจกรรมต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับชุมชน และระดับจังหวัด คุณธรรมด้านความกตัญญู ผมได้แสดงความรัก ความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา และผู้มีพระคุณในทุกโอกาสของชีวิต โดยการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และเป็นคนดีของสังคม ส่งผลให้ผมได้รับรางวัล เด็กประพฤติดีมีค่านิยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงวัฒนธรรม และรางวัลเยาวชนดีเด่น สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ผมจะขอทำความดีต่อสังคมตลอดไป ขอบคุณครับ